ค่ะช่องวิถีชาวสวน channel นะคะมื้อนี้แม่นาสิพามาปลูกผักกะเยงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปลือกไข่เจาะข้างหน้ากับข้างหลังค่ะ แล้วก็มีกะละมังใส่น้ำค่ะ แล้วก็มีโฟมค่ะ เจาะเป็นหูเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไผที่อยากเฮ็ดใส่ถ้วยจังสีก็ได้ค่ะ มันมีสองอย่างอ่ะจังสีก็ได้นะคะ ค่ะเฮาลองเฮามาเฮ็ดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปลือกไข่ค่ะ ค่ะ นี่ก็จับผักกะแยงนะคะ มาเฮี้ยงกันนะคะจากสี่อันจ้าสี่ต้นนะคะ ยัดเข้าไปเลยค่ะ ยัดเข้าไปเลยจ้า อันนี้นะคะเนาะ นี่นะคะให้มันลอดหูปองยังสิค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะเนาะแม่นาก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยนะคะ มันสิเป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ มาปลูกกันเลยจ้า อันนี้ค่ะ ยัดใส่โฟมเลยค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้จ้ะ ยัดไปเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แม่นายเฮ็ดไว้สี่อันนะคะเนาะ อันนี้ค่ะ จ้า เป็นลักษณะนี้ก็เอาลงใส่น้ำเลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แม่นาจะเอาปุ๋ยขี้หมูลงไปในกะละมังค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วมาเบิ้งนะคะ ลักษณะที่มันสวยงามเรียบร้อยเลยค่ะ มาเบิ้งอีกกะละมังหนึงค่ะที่แม่นาปลูกไว้เรียบร้อยก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้แม่นาก็เด็ดเทื่อนึงแล้วค่ะนี่ อันนี้ค่ะที่จะเป็นลักษณะนี้แม่นาจะให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้จ้า มันจะเป็นอย่างสีนะคะเนาะ ค่ะ กินได้ทั้งปีจ้า อันนี้เฮาเวลาเฮาสิกินเฮาเด็ดเด็ดมันสิแตกออกใหม่เรื่อยจ้ามันสิบ่ตายเลยนะคะ เวลามันปุ๋ยมันสิเบิดมันจืดเฮาก็เอาขี้หมูใส่ใหม่ค่ะ อันนี้นะคะเนาะ อันนี้แม่นาเด็ดเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วค่ะนี่แม่นาเด็ดกินตลอดเลยนะคะ จ้า แม่นาสิพาเฮ็ดแบบที่สองนะคะ ปลูกใส่ถ้วยค่ะ ถ้วย สิถ้วยไอติม ถ้วยกาแฟ ถ้วยหยังได้หมด หรือว่าขวดโค้กก็ได้นะคะ จังซี้นะคะเนาะ จ้า มาเฮ็ดกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ถ้วยค่ะ ตักน้ำใส่ถ้วยเลยนะคะเนาะ อันนี้ค่ะ ลักษณะน้ำค่ะ เดี๋ยวเราก็หยิบขี้ฝุ่นใส่เลยค่ะ นี่ จังซี้เลยนะคะ จ้า เวลาผักกะแยงติดมันจะได้กินปุ๋ยเลยค่ะ จ้า มาเฮ็ดกันเลยนะคะเนาะ ขั้นตอนที่สองนะคะ อันนี้จับฝานี่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เฮี้ยงนะคะเนาะ เฮี้ยงผักกะแยง เอาสี่ต้นนะคะ แม่นาใส่อยู่สี่ต้นนะคะเนาะ ยัดจังซี้เลยค่ะ จังซี้เนาะค่ะเนาะ ให้อันนี้โผล่ออกมาสิ แล้วก็ใส่จังซี้เลยค่ะ ง่ายๆ จ้า อันนี้จะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ แบบง่ายๆ ค่ะ อีกบ่กี่มื้อ 3-4 มื้อ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแตกฮากออกมานะคะเนาะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ แม่นาก็ได้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่นาสิเปิดตัวนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าฮากเพิ่นสิยาวส่ำใดนะคะ อันนี้ใช้เวลาบ่ฮอด 10 มื้อค่ะเนาะ จ้า อันนี้นะคะเนาะ มันสิเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เฮาเวลาปุ๋ยขี้หมูหมดแล้วเฮาก็เติมขี้หมูลงไป มันก็สิเขียวตลอดจังซี้ล่ะค่ะ สิแตกแหนงออกหลายๆ ค่ะเนี่ย เวลาเฮาสิกินเฮาเด็ดนะ มันสิแตกแหนงออกหลายเลยค่ะ ค่ะ สิเด็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ สิเด็ดลักษณะนี้นะคะเนาะ เด็ดไปกินเลยค่ะ หรือไปเด็ดไปชำใหม่ก็ได้ค่ะ มันสิเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว เด็ดเรียบร้อย มันสิเป็นลักษณะนี้ค่ะ มันสิแตกแหนงออกหลายๆ จังซี้นะคะเนาะ เดี๋ยวแม่นาก็ นี่มันสิเป็นจังซี้ กินได้หมดปีค่ะ เวลาอันนั้นเฮาก็เซาเขียว เฮาก็เอาขี้หมูใส่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่นาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ